ผมต้องผ่าเปิดหน้าท้องเนี่ยฮะความยาวประมาณ
ไปกรีดตรง
10 กว่าเซนใช่ฮะก็คือจากใต้หน้าอกลงไปถึงเลยเอวลงไปเลย
อืม
ก็โอ้โหหนักอยู่เหมือนกันเพราะว่าผ่าตัดจริงๆอยู่ประมาณ 6 ชั่วโมง 7 ชั่วโมง
เออ
นะฮะแล้วก็พอออกมาปุ๊บก็ตกใจเลยเพราะว่า มันเจ็บมาก
อืม
ทั้งที่ยังมียาแก้ปวดอยู่มีมอร์ฟีนมีอะไรอยู่ทุกๆอย่างนะฮะแต่ตื่นมาก็ตกใจเพราะมีสายอยู่ในตัว
อืม
ผมว่าเป็น10 สายเลยที่ต่อเข้าตัวเรา มีทั้งคอ มีทั้งจมูก มีทั้งปาก มีทั้งท้องอีกหลายๆหลายๆเส้น
เออ
ฮะ3 เดือนผ่านมาช่วงแรกๆคุณหมอไม่ให้ออกกำลังกายเลยนะฮะแล้วก็จะบอกว่าไม่ให้เล่นคอนเสิร์ตแต่เพราะว่าผมก็หยุดไปจริงๆช่วงนั้นมันโควิดไปก่อนด้วยแล้วพอเริ่มกลับมารับงานก็เจออุบัติเหตุไอ้ตรงนี้นะฮะแล้วก็
อืม
น้องๆทีมงานผมเนี่ยบอกว่าเขาไม่มีรายได้มาทั้งปีเลยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยผมต้องออกไปทำเพื่อให้ทีมงานผมมา หล่อเลี้ยงตัวเองได้ ก็เลยเวลาผ่านไป1 เดือนเนี่ยเริ่มรับงานเลย
อ๋อ
เริ่มรับงานเลย
มันอันตรายอะไรไหมคะ
ไม่ปวดอะคะพี่
ก็ไปถามคุณหมอฮะหลายๆหลายๆท่านด้วยนะฮะไปถาม first opinion second opinion ว่า ถ้าผมออกกำลังกายมันจะเป็นยังไงคุณหมอบอกว่าจะรู้สึกปริที่ท้องแล้วถ้าผมรู้สึกอย่างนี้จะเป็นยังไงหมอบอกว่าก็แสดงว่าแผลคุณปริฮะ
แล้ว
ผมก็เลยแบบโอ้กังวลมากเลยฮะกังวลมากก็ไปตอนที่แรกๆเรา
มีอาการไหมคะ
ก็พยายามจะเต้นน้อยที่สุดแต่ด้วยเพลงผมมันเป็นเพลงเต้นอ่ะ
ต้องโยกแหละ
ก็เลยเปลี่ยนแผนการทำงานก็เลยมีแดนเซอร์มาเพิ่ม
อ๋อ
2 คนมีคอรัสเพิ่มอีก2 คนเพื่อทำให้เราทำงานได้เบาลงแต่ความสนุกเนี่ยยังมีมากเหมือนเดิม
อย่างตอนนี้ต้องระวังอะไรอยู่ไหมคะ
คือเรื่องอาหารต้องระวังอยู่แล้วก็เรื่องออกกำลังกายบอกว่า3 เดือนผ่านไปแล้วเนี่ยยังออกกำลังกายเหมือนเดิมไม่ได้เพราะว่าเวลาออกไปยังรู้สึกเจ็บแผลอยู่นะฮะก็คือออกกำลังกายเบาๆได้แต่บอกว่าที่ต้องใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องเนี่ยไม่ได้เลย
ต่อไปเราต้องปรับเรื่องการกินเรื่องอะไรเงี้ยกินอาหารมันอะไรพวกนี้
อย่างตอนนั้น
ต้องปรับครับเพราะว่าตอนที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยผมทานไม่ได้อยู่15
ไปด้วย
วันเขาไม่ให้ทานอะไรเลยแล้วก็พอมาเริ่มทานเนี่ยปรากฏว่ามันไม่ย่อยแล้วก็ ตอนนั้นถอดท่อออกจากลมทางเดินหายใจหมดแล้วนะฮะแล้วก็ทางเดินอาหารปรากฏว่าอาเจียนออกมาก็เลยต้องทุกอย่างต้องกลับมาเริ่มใหม่ แล้วอยู่โรงพยาบาลอยู่นานมากๆเลยแล้วออกมาก็ต้องเริ่มใช้อาหารเหลวอยู่เป็นเกือบเดือน ครับมันเป็นความรู้สึกที่ผมว่าผมรู้สึกแย่ที่สุดในชีวิตเลยมันเหมือนตกนรกเลยเพราะว่าบอกว่า
อย่าง
ไอ้วันนั้นถ้าผมต้องนอนอยู่โรงพยาบาลแบบนั้นเพิ่มขึ้นอีกสัก2 เดือนเนี่ยผมว่าผมไม่อยากอยู่แล้วอะเพราะว่าผมเป็นคนต้อง active ออกไปข้างนอกตลอดเวลาแล้วก็เป็นคนชอบทานอาหารอร่อยๆอะใช่ไหมฮะแล้วก็โหวันเจออย่างนั้นนอนอยู่แบบนอนช่วยตัวเองไม่ได้เลย ลุกจากเตียงยังลุกไม่ได้เลยเพราะว่ามันโดนพัฒนาการของท่ออะไรเยอะแยะเต็มไปหมดมันก็บอกว่าเครียดฮะเครียดตอนนั้น
อย่าง ค่ะอย่างตอนแรกที่บอกว่าเสี่ยงลำไส้จะระเบิดถ้าสมมติว่าไปช้ากว่านั้นนี่คืออาการจะยังไงคะ
คือลำไส้ระเบิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีของที่อยู่ในลำไส้ทั้งหมดออกระเบิดออกมาแล้วมันก็จะติดเชื้ออวัยวะที่อยู่ในช่องท้องทั้งหมด
คืออันตรายหนักกว่าเดิม
คือก็บอกว่ามันอาจจะติดเชื้อแล้วก็อาจจะตายได้
อืมคือถึงแก่
เพราะฉะนั้น ก็เลยคุณหมอก็เลยกังวลมากๆก็ต้องรีบผ่าตัดทันทีครับ